สวัสดีครับ ผมอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมนะครับ จะมาเชื้อเชิญทุกท่านนะครับ ที่บ้านอยู่แถวใกล้ แฟชั่นไอซ์แลนด์นะครับ จะอยู่ใกล้มินบุรีจะอยู่แถวนะครับรามอินทราหรือว่าอยู่ไหนๆก็ได้นะครับ อาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมเนี่ยได้รับเชิญในงานริ้นติดโปรแฟร์ 67 นะครับ อิ่มหนำสำราญจริงๆงานเนี่ยมีตั้งแต่วันที่ 12 ถึง 22 กันยายนนะครับ ที่เซ็นเตอร์คอร์ทชั้น 1 ศูนย์การค้าแฟชั่นไอซ์แลนด์นะครับ ในแต่ละวันก็จะมีนะครับอาหารอร่อยมากกว่า1,000 เมนูนะครับที่จะมาให้กับทุกท่าน และยังมีนะครับอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมเนี่ยได้รับเชิญในวันที่นะครับวันศุกร์ที่ 13 กันยายน 2567 ใครอยากจะมาร่วมสนุกหรือมาดูดวงกับอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมจริงๆเนี่ยงานเนี่ยมีตั้งแต่เที่ยงขึ้นไปนะครับคือจริงๆงานเขาก็มีตั้งห้างเปิดแหละแต่อาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมเนี่ยก็ได้รับเชิญตั้งแต่เที่ยงขึ้นไป แต่ก็จะอยู่ในกิจกรรมของการงานนะครับแต่ถ้าใครอยากจะดูดวงกับอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมนะครับหลัง 6 โมงเย็นไปนะครับ15 นาทีในราคาค่าครูพิเศษเท่านั้นในราคาค่าครูพิเศษเลย399 บาทนะครับในวันศุกร์ที่ 13 กันยายน 2567 เขาบอกว่าศุกร์ 13 เป็นศุกร์ที่แรงโอ้โห แรงดีนะครับต้องใช้แรงมากที่จะต้องมาดูพยากรณ์ให้กับทุกคนนะครับก็เรียกว่าใครที่อยากจะมาพบกับอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมในวันศุกร์ที่ 13 กันยายนที่แฟชั่นไอซ์แลนด์นะครับ อยากจะดูดวงเลย 399 บาทในราคาพิเศษเท่านี้เท่านั้นนะก็ใครอยากจะมาเลือกไพ่แบบได้ไพ่แบบ The Sun โอ้โห นะครับหรือแม้กระทั่ง The World นะครับ Wheel of Fortune กงล้อสมบัตินะครับ Hierophant พระสังฆราชนะครับ Magician นะครับ Emperor จักรพรรดิ The Empress นะจักรพรรดินีนะครับ King เหรียญจะได้รวยเป็นเศรษฐีกันเลย1เหรียญมีโชคมีลาภดวงเฮงนะครับนี่ใครอยากจะได้ไพ่แบบแนวนี้คุณอยากจะได้ประสบความสำเร็จมีความเจริญรุ่งเรืองมีชื่อเสียงโด่งดังมีความสุขมากๆมีออร่ามีพลังพิเศษที่จะไปหยิบไปจับการงานทุกสิ่งทุกอย่างให้ประสบความสำเร็จนี่นะครับในยุคนี้ปีพศนี้เราต้องมีความมูเตรูนะครับเรียกว่าดูดวงนั่นแหละนะครับใครอยากจะได้พลังพิเศษจากอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมมีความสุขหรือใครอยากจะมาเขียนลายมือเขียนเส้นวาสนาให้สวยเส้นเกียรติยศให้สวยเส้นพุทธให้สวยเส้นพิเศษต่างๆวีนัสมีเสน่ห์มีอะไรต่างๆที่ดีในยุคปีพศ 2567 ขึ้นไปนะครับขอบอกเลยนอกจากดูดวงแล้วอยากจะเขียนลายมือพิเศษ อาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมก็จะเปิดแบบสักเขียนนะเขียนดีกว่าเพราะว่าสักมันจะต้องใช้เวลามากนะครับเราใช้เขียนเลยนะครับเส้นวาสนาสวยแล้วแต่ศรัทธาเลยนอกจากค่าครู399 บาทแล้วอาจารย์ครับผมอยากจะเขียนลายมือให้มันเฮงปังๆเพราะเขาเชื่อว่าอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมเนี่ยก็มูเตลูมามากมายเลยนะครับไปกราบไหว้นะครับแชกงหมิว ไปกราบไหว้นะครับเจ้าแม่ทับทิมที่หมาเก๊านะครับไป นะครับชเวดากองไปหลายๆที่หรือแม้กระทั่งวัดมหาบุตรและก็สถานที่นะครับเจ้าแม่ทับทิมที่บ้านตระกูลแซ่ไหลของอาจารย์มงคลนะครับอากงของอาจารย์มงคลเลยเจ้าแม่ทับทิมเจ้าแม่กวนอิมนะครับเทพเจ้า นาจาหรือนะครับเทพเจ้ากวนอูหรือเหล่ากงกงนะครับเรียกว่าเป็นสายมูเลยนะครับสะสมมาอยากจะให้อาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมเขียนเส้นวาสนาที่สวยเส้นเกียรติยศที่สวยเส้นพุทธที่สวยเส้นวีนัสเรียกโชคเรียกเงินเรียกทองเรียกการค้าเรียกสุขภาพให้แข็งแรงนี่นะครับบอกได้เลยในวันที่ 13 กันยายนศุกร์ที่แรงแรงแรงรับพลังแห่งมูเลยเต็มที่เลยนะครับมีความประสบความสำเร็จมีความสุขมีออร่ามีสิ่งต่างที่ดีนะครับอย่าลืมนะพบกันวันศุกร์ที่ 13 กันยายนที่แฟชั่นไอซ์แลนด์นะครับตรงนะครับที่จัดงานศูนย์การค้าตรงเซ็นนะครับเซ็นเตอร์คอร์ทชั้น 1นะครับ